สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมครับ วันนี้พี่จะมาผ่าสมองผู้ชายนะคะ เจาะลายมาดูนี่แอปแบลมานี่เร็วๆค่ะ เอาเดินอ้อมมานะคะ อันนี้เขาจะทำผมทำลายผมตรงนี้นิดเดียวค่ะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้น้องๆคุ้นหน้าคุ้นตาเขาหรือเปล่านะเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งให้ดูหน้านะเดี๋ยวพี่เอานมบังไว้ก่อน ค่ะ ดูน่ารักนะเอ๊ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องซับปุยนะคะนักฟุตบอลทีมชาตินะคะค่ะ รับเตะตุ๊ดทั่วราชอาณาจักร ก็เตะฟุตบอลเมื่อคืนนอนดึกค่ะ เมื่อคืนนอนดึกดูฟุตบอลไทยกับไอ้เยอรมันกับอะไรนะลูกอาร์เจนตินาค่ะเชียร์เมื่อคืนเชียร์อะไร ไม่เชียร์อะไรค่ะ แต่เขาหน้าเขาไปทางบราซิลเนาะ หน้าเหมือนนะ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนเซ็ตผมเสร็จนะครับน้องซับปุย ซับปุยบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะถอดกางเกงให้ดูแต่ว่าไลค์มันน้อย <laughs> ยอดไลค์น้อยเนาะร้านเขาก็เลยบอกเออไม่ไลค์ก็ไม่ต้องถอดแล้วกัน เอาแว็กมาใส่เลยลูก เดี๋ยวเราจะเซตให้ดูทรงนี้มันดูแรดดี นะ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่สุพรรณบุรี เอฟ ซี แล้วนะคะเมื่อก่อนอยู่ที่อะไรนะบุรีรัมย์นะค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ย้ายมาแล้วค่ะ อันนี้ก็มาจากจังหวัดอะไรนะลูกเป็นญาติกับปอยฝ้าย ปอยฝ้ายมาลัยพรนะคะค่ะอันนี้มาจากบุรีรัมย์เหรอครับ
บุรีรัมย์ใช่ไหม เพราะที่เราเจอกันอยู่เมื่อวันที่มาเตะใช่ไหม
อ่ะ คนนี้มาจากบุรีรัมย์ค่ะ มาจากบุรีรัมย์มาอยู่ฟินิกซ์คนนี้เห็นว่าคนนี้ตามมาปุ๊บคนนี้ก็มาย้ายจากบุรีรัมย์มาอยู่สุพรรณบุรีนะคะ มาดูเซ็ตผม ใส่สเปรย์ไหมคะ พักอยู่ใกล้บ้านพี่แจ็คมากเลยนะอยู่ เอส ซี Park ใช่ไหม
ใช่
พี่แจ็คก็อยู่ใกล้กับโรงแรมที่เขาพักอะค่ะ เตะเมื่อไหร่คะแข่งเมื่อไหร่
Wednesday.
Wednesday วันพุธนะคะเตะทีมชาติเตะกับญี่ปุ่นนะคะ
All Star.
กับญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ
But All Star All Star
ออสตามันเป็นทีมออสตาของไทยใช่ไหม
All Star ของไทยนะ
ใช่
ก็รวมรวมนักเตะ
ค่ะรวมนักเตะไปเตะกับญี่ปุ่นนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์ให้กับนักฟุตบอลไทยไปบอลโลก <laughs> ไม่รู้ว่าปานพี่ตายแล้วมั้ง เจอกันนะคะอีกรอบ โอ้ยไปส่งซับปุยก่อนนะคะไปเราลูกไป ซับปุยก็อันนี้คอใบมีดหรือเปล่าไม่มีอะไรโอเคบาย อย่างนี้พี่แจ็คไม่เอานะหัววัยรุ่นอย่างเงี้ยไม่เอานะคะพี่ชอบหัวแก่กว่านี้นะคะ อ่ะมา ก็เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวพาผัวมาดูกิจการก่อนนะคะ มาดูนะคะ แจ็คขา ค่ะ อันนี้พาผัวมาดูกิจการนะคะ มาดูโรงงานค่ะมาดูมาดู มาดูผัวก่อนนะคะ มาดู ร้อนเห็นไหม แบบ นี่แหละพามาดู